มากันที่ประเด็นเรื่องของไรเดอร์นะคะที่เขาไปโพสต์คุกคามทางเพศกับลูกค้ารองโฆษกตำรวจก็ออกมาเตือนค่ะบอกให้หยุดล่วงละเมิดทางเพศผ่านสื่อสังคมออนไลน์หลังจากที่มีหนุ่มไรเดอร์เนี่ยเขาไปโพสต์คุกคามลูกค้าสาวบอกว่า no bra มารับของนะคะโพสต์ลงนี้ลงในสื่อ ทางด้านของรองโฆษกตรบอกว่าอาจจะถูกดำเนินคดีอาญาในหลายความผิดด้วยกันค่ะ พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะกล่าวถึงกรณีที่สื่อสังคมออนไลน์เขามีการนำเสนอข่าวที่เกี่ยวกับพนักงานรับส่งอาหารที่ได้มีการวิจารณ์ลักษณะคุกคามทางเพศผ่านสื่อสังคมออนไลน์ โดยบอกว่าลูกค้าครับออกมารับของกรุณาใส่ยกทรงมาด้วยครับใจคอไม่ดีเลยนี่คือข้อความที่เขาโพสต์ออกมา ทางด้านของรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าการกระทำลักษณะดังกล่าวเนี่ยเข้าข่ายความผิดนะคะฐานทำให้ผู้อื่นได้รับความอับอายและเป็นการกระทำอันมีลักษณะที่ส่อไปในทางล่วงละเมิดทางเพศ และหากนำภาพบุคคลอื่นไปโพสต์ในลักษณะล่วงละเมิดทางเพศก็จะเข้าข่ายความผิดฐานนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งปรากฏเป็นภาพของผู้อื่นโดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือได้รับความอับอาย ซึ่งความผิดดังกล่าวก็เป็นความผิดต่อส่วนตัวค่ะผู้เสียหายจะต้องมาร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนนะคะในท้องที่ที่ตนรับทราบการกระทำความผิดเพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดและขอให้เก็บภาพข้อความหรือว่าโพสต์ที่เป็นความผิดไว้เป็นหลักฐานประกอบการดำเนินคดีด้วย สื่อสังคมออนไลน์นะคะถือว่าเป็นพื้นที่สาธารณะซึ่งผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะทำสิ่งต่างๆบนสื่อสังคมออนไลน์ได้อย่างอิสระ แต่ด้วยความอิสระนี่เองค่ะก็เลยทำให้มีผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์บางคนเนี่ยใช้สื่อในการคุกคามทางเพศซึ่งก็มีหลายลักษณะนะคะไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการแสดงความคิดเห็นในลักษณะคุกคามทางเพศการส่งข้อความส่วนตัวเพื่อชักชวนไปมีเพศสัมพันธ์หรือการส่งภาพลามกอนาจารและปัจจุบันเนี่ยท่านบอกว่าปัญหาดังกล่าวก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะว่าสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกเพศทั้งที่ปรากฏเป็นข่าวและไม่เป็นข่าวจึงขอเตือนไปยังผู้ที่มีพฤติกรรมดังกล่าวนะคะให้หยุดการกระทำของท่านเนื่องจากว่าเป็นพฤติกรรมที่รับไม่ได้ในสังคมแล้วก็เป็นการสร้างความหวาดระแวงให้กับผู้อื่นด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ทุกคนได้รับความเดือดร้อนกันอยู่แล้วก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำความรู้สึกของผู้อื่นเข้าไปอีกและท่านก็ยังบอกว่าหากพบเห็นเบาะแสการกระทำความผิดต่างๆนะคะ สามารถแจ้งเข้าไปได้ที่ call center สำนักงานตำรวจแห่งชาติหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งเก้าหนึ่งนะคะหรือว่าหนึ่งห้าเก้าเก้าได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ